ยังอ่อนแอ ยังจะต้องสู้คดีนะในเวลาเนี้ยนะที่ ลุงพลป้าแตนเนี่ยเขายังอ่อนแอเขาจะต้องสู้คดีอยู่เนี่ย หน้าที่ในการที่จะทำพวกนี้นะจะทำ ช่วยกัน จัดงานปู่ให้สำเร็จไปแต่ละปีแต่ละปี หน้าที่ในการที่จะ เราช่วยเหลือคนที่เรารักเอาแค่นี้ละกัน ที่เราช่วยเหลือคนที่เรารักยังเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่ FC นะเราคือ FC นะ ของผมเนี่ย คือ FC ผมเป็น YouTube ก็จริงแต่ว่าเกิดจากการเป็น FC ไม่ได้เกิดจากการเป็น YouTube มืออาชีพที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกับลุงพลป้าแตน ผมไม่ใช่ตรงนั้นไง ที่ผมขึ้นมาเป็น YouTube เนี่ยเพราะว่าจากการติดตามข่าวและสิ่งต่างๆคือของผมเนี่ย การเป็น YouTube ของผมเนี่ยก็คือ เราเห็นลุงพลเห็นป้าแตนแล้วก็อยาก เอื้อมมือไปช่วยแต่ถ้าเราคนเดียวมันไม่ได้ คนเดียวเนี่ยมันทำไม่ได้ ก็เลยจะต้อง เรากล้าพูดอย่างเงี้ย เรากล้าพูดแล้วก็ใช้ปากให้เราเป็นประโยชน์ก็รวบรวม FC ที่คิดว่ารักลุงพลป้าแตนจริงๆอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้ามาช่วยกัน นะเราไม่ใช่เฮ้ยผมเป็น FC ลุงพลป้าแตนเว้ยผมจะทำโน่นทำนี่ผมเอาตังค์ผมออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้รวยไง เงินในบัญชีก็หลักพัน ไม่ใช่พันล้านนะพันบาทนะ ไม่ใช่เป็นหลักหมื่นหลักแสนนะ ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ผ่านมาคนที่เขาช่วยเนี่ยอย่างจองนางรำ100 คน90 คน30 คนอะไรเงี้ย เยอะไงแต่ปีนี้30 คนมีพี่น้อยคนเดียวอย่างเงี้ยพี่น้อยลีคนอื่นก็สูงสุดก็เท่ากับพี่นาอย่างเงี้ย10 คนอย่างเงี้ย คนอื่นในสูงสุดก็จองกัน10 คน10 คนอย่างเงี้ย เจ้าใหญ่ๆไม่มีเลย เจ้าใหญ่ๆไม่มีเลยแต่ ผมทำไมผมเน้นโรงทานเพราะว่าโรงทานเนี่ย ที่ผ่านมาปีก่อนๆมันไม่พอกินเอาตรงๆไม่พอกินเพราะว่าตัวเราเองพออยากกินมาไม่ได้กิน <laughs> ต้องไปบี้รอกินกับยายอ้อยคนเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ไหวอะยายอ้อยเขาก็เหนื่อย เพราะยายอ้อยเขาไปหลายวันใช่ไหมล่ะยายอ้อยเขาเหนื่อย แล้วเราก็ ทำเองดีกว่าคิดกันทำบีน่าเป็นต้นคิดนะบีน่าเขาเป็นคนต้นคิด แล้วก็ชวนให้เราเป็นคนประกาศ เพราะว่าเราไม่อยากให้เวลาไปถึงแล้วคนเราอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วของผมไปเป็นร้อยอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ 80กว่าคนน่ะปีที่แล้วไปอ่ะ มันก็ไม่มาพอมันไม่พอกินพอเราไม่มีให้เขากินอย่างเงี้ย มันก็สงสารน่ะสงสารแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เดินทางกับเรามีแต่ ผู้ใหญ่ อายุก็เยอะ70-80อย่างเงี้ยจะไปให้เดินต่อคิวกับเขามันก็ลำบากไงเข้าใจไหม มันลำบากอ่ะ เออ อย่างตอนที่ ยายไปตอนโน้นน่ะเราต้องให้ ไอชบาแก้วประกบยายแล้วก็ไปหาไปเก็บมาเพราะว่ายายเขาจะไปให้ยายไปต่อคิว เอากับข้าวที่โรงทานอย่างเงี้ยมันก็ยากไงมันเหนื่อยมันลำบาก เออ ปีนี้เราก็เลยคิดถึงตรงนี้ตัดจะได้จบปัญหาตรงนี้คือปัญหาอื่นๆเนี่ยเราก็ ปัญหาอื่นๆนี่เราก็ไอ้นี่ไว้แล้วเราก็ ตัดออกทีละอย่างทีละอย่างแก้ทีละอย่างทีละอย่างก็คือมาปัญหาเรื่อง ของกินนี่แหละเราสงสารคนแก่ เพราะที่ไปกับเราบางคนก็ ขยองขยง <laughs> ปีนี้ยายก็ไปเหมือนกันนะปีนี้ยายก็ไป แต่เรื่องไอ้ คนโน้นเท่านั้นคนนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเอายกตัวอย่างง่ายๆอ่ะอีปีที่แล้ว600ชามอย่างเงี้ย20นาทีหมดแล้วอย่างเงี้ยคือมันไม่พอกิน แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี้ย ปีที่แล้วของยูโรก็เยอะนะ แต่สุดท้ายมันก็หมดก่อนอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่พอกิน <laughs> ปีนี้เราจัดเองเลย ทำเองเลยโรงทานเราทำเองเลยนั่นแหละแล้วก็เป็นเพื่อที่ FC ของเราจะได้ พอกินอิ่มๆนะ